วิตามินซีในปริมาณ หกสิบ มิลลิกรัมครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ควรทานทุกวันไหม แล้วควรทานเมื่อไหร่ วิตามินซีสามารถทานได้อย่างต่อเนื่อง เพราะไม่สะสมในร่างกาย ขับออกทางปัสสาวะหมด และการรักษาระดับของวิตามินซีในเลือดให้สูงอยู่ตลอดเวลา ถือเป็นสิ่งที่สำคัญต่อสุขภาพ เราจึงควรทานวิตามินซีทุกวัน และเพราะวิตามินซีเป็นกรดอ่อนๆ แนะนำให้รับประทานหลังมื้ออาหาร และดื่มน้ำตามด้วยนะครับ ทานวิตามินซีอย่างเดียวก็แข็งแรงแล้วใช่ไหม ทานวิตามินซีอย่างเดียวไม่แข็งแรง ถ้าเรามีไลฟ์สไตล์ที่ไม่ healthy เช่นนอนดึก พักผ่อนน้อย เครียด สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ วิตามินจะสูญเสียไปอย่างรวดเร็ว ทานแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ให้ healthy ด้วยนะครับ ทุกคนทานได้ไหม สำหรับผู้ที่อยู่ระหว่างการใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมีย และผู้ป่วยที่ขาดเอนไซม์ จี ซิก พี ดี ไม่แนะนำให้ทาน เพราะอาจทำให้เกิดอาการผิดปกติต่อเลือดได้ ทางที่ดี หากมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ การรับประทานวิตามินซีจากผักผลไม้สดๆเป็นประจำ อาจเป็นไปได้ยาก และวิตามินซีเสื่อมสลายได้ง่ายเมื่อโดนอากาศ แสงแดด และความร้อนจากการปรุงอาหาร อาจทำให้เราได้รับปริมาณวิตามินซีต่อวันไม่เพียงพอตามความต้องการของร่างกาย ดังนั้นการรับประทานวิตามินซีเสริมเป็นประจำทุกวัน จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่โอมากๆ ห้าคำตอบที่ผมเอามาฝากในวันนี้ คงตอบข้อสงสัยของทุกคนกันได้แล้วนะครับ รู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมสร้างสุขภาพที่ดี มาทานวิตามินซีกันนะครับ Mister Help Me จะกลับมาพบกับทุกคนใหม่ วิตามินซี you next time ครับ